วิธีการที่จะมีแฟนที่ดีมีคุณภาพในระดับพรีเมียม ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะมีแฟนที่เป็นระดับคุณภาพระดับพรีเมียม สิ่งที่ครูโรซี่จะแนะนำก็คือการที่ทำยังไงก็ได้ให้คุณเนี่ยไปดึงดูดคนพวกนี้เข้ามาในชีวิต วิธีการที่เราจะดึงดูดคนที่ใช่ในระดับพรีเมียมเข้ามาเนี่ย เป็นวิธีการง่ายๆเลยที่เราสามารถทำได้ก็คือ วันนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะมีคนที่เป็นพรีเมียม เป็นสามีเป็นแฟน คุณจะต้องมาเปลี่ยนที่ตัวเองก่อน เปลี่ยนด้วยการที่เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ฝึกเรียนรู้อยู่เสมอ เพราะว่าปกติฝรั่งเนี่ยระดับนั้นเนี่ยเขาต้องการผู้หญิงที่ฉลาด แล้วก็สมาร์ท เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องเป็นคนหนึ่งที่หมั่นฝึกดูแลพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเรื่องภาษาอังกฤษหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเกิดว่าคุณพัฒนาตัวเองเรียนรู้อยู่เสมอ ชีวิตของคุณมันจะเพิ่มเลเวลของคุณขึ้นมา พอชีวิตของคุณเพิ่มเลเวลของตัวเองขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่ง คุณจะเจอผู้คนอีกระดับหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ต่างจังหวัด คนทั่วไปทำอาชีพเกษตรกร คุณก็จะเห็นผู้คนในเลเวลนั้น แต่เมื่อไหร่ก็ตามคุณ active ตัวเองขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่ง เรียนให้สูงขึ้น เหมือนกับครูเนี่ย ตอนที่ครูยังเด็กพ่อกับแม่มีอาชีพเกษตรกร แล้วครูก็ไม่อยากจะเป็นแบบนั้น ครูก็ถีบตัวเองขึ้นมา เรียนให้มันสูงขึ้น แล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองโดยการที่หมั่นเรียนรู้อยู่เสมอ ชีวิตของครูก็ขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากได้คนที่เป็นคุณภาพ คนที่เป็นพรีเมียม คุณต้องพัฒนาที่ตัวคุณก่อน แล้วคุณจะไปดึงดูดคนอีกระดับหนึ่งเข้ามา